สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวโหมดใหม่แล้วก็เราก็จะมาแนะนำของที่จะแลกเปลี่ยนในร้านค้าที่เอามาให้แลกกันเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกมบอกไปแล้วนี่หว่า ซึ่งโหมดใหม่นี้นะครับผมจะเป็นศึก สุดท้าย ฮูเอโกมุนโดซะด้วยยัดเคดูดิ ภาษายังแตกเลย <laughs> ตัวหนังสือโคตรแตกเลย ซึ่งจะเจอกับอุคิโอราครับซีเฟอร์นั่นเองนะฮะ นี่นะครับผมก็จะมาให้เราเล่นเป็นเวลา 7 วันด้วยกันนะครับผม โอเค ทุกคนเรามาลงให้ดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งทีมผมแนะนำว่าเล่นตัวละครลดโกรธได้นะครับผมมันจะต่างกับไอเซนตรงที่จะลดโกรธได้นะครับ ซึ่งแนะนำว่าตัวละครลดโกรธมาเยอะๆก็ดีนะฮะแล้วก็เอา damage มาโถมมันนะครับ ซึ่งทีมที่ผมแนะนำก็น่าจะเป็นทีมที่แบบว่า เน้นสถานะละกันนะครับผมแล้วก็ตีตัวละครเป้าเดี่ยวแรงๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยได้ดีมากๆในการตีบอสนะครับสำหรับผมแรกๆนะครับคนที่ไม่มีตัวละครเล่นก็แนะนำว่าซุยฟงหรือว่าจะเป็นเนมุก็ได้เหมือนกันนะครับและอิจิโกะก็เป็นตัวละครที่ดีเหมือนกันทำไมถึงบอกว่าดีครับเพราะว่าเขาจะตีแรงครับผมตอน skill หนึ่งเขาจะตีแรงมากๆนะครับคล้ายๆกับเคมปาจิเลยนะฮะ ซึ่งผมลังเลอยู่ว่าจะเอาอะไรเข้าดีอ่ะเพราะว่าปู่ยามะก็สามารถเล่นเผาไหม้ได้กับคล้ายๆกับมายุริเลย แต่มายุริก็จะมีอัมพาตแล้วก็มีการตายด้วยนะฮะอันนี้คือข้อดีของมายุริ ส่วนตัวยังลังเลอยู่ว่าจะเอาอะไรเข้าดีนะครับ น่าจะเล่นแทนอิจิโกะไหมแต่อิจิโกะลดเกรด 100% สิทุกคน มันไม่ต้องหวังดวงอะเนาะ ลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับผมตาแรกนะฮะครับทุกวันนะครับในการเล่นนะครับต้องให้ได้ 14 ชิ้นขึ้นไปถึงเราจะได้ตัวละครนะครับผมประมาณ 98 อันมั้งประมาณนั้นนะฮะ ไปเรามาเริ่มตีกันเลยทุกคน แรกๆอาจจะง่ายๆก่อนนะฮะ หลังๆก็จะ hard ขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ปรับปรับปาบเปรี้ยงไปเยี่ยงเข้าไปที่หน้าคุณ ปึบปึบปึบตีมาเป็นยังไงไม่เจ็บครับผมไม่เจ็บนะฮะฝั่งตรงข้ามได้กดเร็วมากครับผม แล้วน่าต้องเอาปู่ยามะมาลดโกรธดูไหมเผื่อจะช่วยได้หรือเปล่าทุกคน ต้องดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปดิโคตรเจ็บ แบบจุกๆ ตอนนี้เลือดไหลเริ่มมาแล้ว ยิงไปเพิ่มเลือดมาก่อนเปรี้ยวไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ไม่ติดอะไรเลยสถานะ แล้วก็แปลงร่างเป็นร่าง2ซุปเปอร์ไซย่า <laughs> ปรับเพิ่มกดมาก่อนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายหรอก ตีไปก่อนครับทุกคนแล้วก็นวดไปเรื่อยนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับผมอันนี้ผมว่า ง่ายกว่าไอเซนตรงที่มันมีลดโกรธได้นะครับผมแต่ถ้าเรา damage เรารับไม่ไหวน่าจะเละเหมือนกันแหละเพราะตัวมันตีแรงเหมือนกันนะฮะทำไปเล่นไปนะครับแล้วยิ่งมันตีเป็นเป้าคู่เห็นปะเลยมันแรงมากๆนะครับก็ถามว่าแรงกว่าไอเซนไหมก็แรงกว่าแน่นอนนะครับผมเรื่องนี้เรื่องการโจมตีธรรมดานะไป ติดสถานะพิษไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาลดโกรธไปก่อนแล้วกันกินแตงโมนะครับลดเกรดแบบ 100% หรือเปล่า ไม่ 100% หรอกแต่ 80% ก็ติดอยู่แล้วไงล่ะเพื่อน มาดิ แล้วก็สถานะไปก่อน ปรับติดโชว์ไปลูก แต่นี่ข้อดีของมันก็คือติดสถานะน่าจะง่ายขึ้นหรือมั้งประมาณนั้นนะครับ เห็นไหม มาแรงแรงไปเลยดิ แรงแรงไปเลยดิ เลือดไหลไปอีกรอบนึง แล้วก็ยิงไปอีกรอบนึง อาจจะเล่นป้าน่าจะ work ด้วยนะเอาตรงๆอาจจะเล่นป้าอาจจะ work ด้วยนะ เพราะป้าสามารถเล่นมายื้อทีมได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเล่น damage ยัดไปเลยก็น่าจะ work กว่าประมาณนั้น แต่ทีมที่เล่นเซิร์ฟนอกเขาก็จะเล่นทีมคีร้อยอยู่แล้วทุกตัวละครนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มีไง ตอนนี้ยังไม่มีทีมคีร้อยแล้วก็ยังไม่มีตัวละครที่สามารถตีแรงๆแล้วแบบว่าแรงๆแล้วหายอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นเป้าหมู่เยอะซะส่วนใหญ่นะครับผม เลยอาจจะไม่ค่อย work มากแต่สำหรับผม ไอตัวงินแตงโมนี่ก็ตีแรงมากๆนะฮะ แล้วก็ ไอลุงซันนี่ก็แรงเหมือนกันนะครับ ลุงซันก็น่าสนใจในการเล่นมากๆนะฮะ แล้วก็แค่เลี้ยงโกดไว้ครับผม เลี้ยงโกดไม่ให้มาด้านตีเท่านั้นแหละ แล้วก็เล่นง่ายแล้วครับทุกคน แล้วแค่เขาเรียกว่าอะไรวะ เราแค่ต้องยืน skill หนึ่งมันให้ไหวอะครับผมถ้าไม่ไหวก็คือ ตัวละครแหละแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับผมประมาณนั้นนะ แล้วทีมที่ผมแนะนำก็เล่นทีมรถโกดเนี่ยแหละครับผม3ตัวละครมันจะวนทันครับทุกคน ถ้าเราไม่ดูเกลือเกลือเลยนะปราบไป เห็นไหมถ้าเราไม่ดูเกลือหรือว่าจะเอาปู่มาเล่นด้วยก็ได้นะครับ ไม่เลวนะฮะ ปู่เป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถเล่นได้แหวกแนวเหมือนกัน เลือดไหลไปสุดยอด ไปรวดไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ฟาดไปอีกรอบหนึ่งอันนี้คือโกรธเราไม่ได้แล้วนะฮะโกรธเราหมดแล้วนะฮะเพราะว่ามันเราลืมไปเราต้องแยกโกรธกันแต่ละตัวไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร เคมบาจิฟาดไปที่หน้าป้างนิดนึงนะครับน่าจะได้แค่นี้แหละน่าจะ17ไหม เหมือนทุกตาที่เราได้กันนะฮะไป ปรับปรับปรับแล้วดู ulti มานะครับผม ulti จะเป็นไงมาดูกันครับผมว่าจะรุนแรงแค่ไหน เปี้ยง ไปอีกรอบหนึ่งแตกเลยแล้วกัน แตงโมไปน่าจะตัวท้ายแล้วครับผมขอติดคีย์แบบแรงๆเรายังไม่ถึง9 turn นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะจริงเอาจริงๆอ่ะ19ถึง9 turn นี่คือว่าสุดยอดแล้วนะ แต่ถ้าได้10 turn น่าจะไปถึงอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งของที่จะได้แต่ละคนอ่ะอันนี้อยู่ที่เลเวลของ อันนี้อยู่ที่ damage ของแต่ละคนเลยเว้ยที่จะได้เนี่ยคือถ้าคุณได้ประมาณ19หรือว่า20เนี่ยคืออยู่ที่ damage ของคุณเลยเว้ยที่จะได้สุดประมาณนั้นผมดู damage ตัวเองผมน่าจะได้ประมาณ16หรือ17ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะประมาณถ้าดวงนี้เนี่ยก็18อะไรประมาณนั้นนะครับก็อย่างพี่พูดเลยนะครับผมว่าเราเล่นทีมลดโกรธไปเลยก็ได้นะครับผมไม่ให้มันได้โกรธนะครับประมาณนั้นนะฮะสำหรับผมก็เล่นได้เรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องให้มันได้โกรธนะฮะเล่นได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ คืออย่าให้มันได้เล่นดีกว่าตัวละครตัวเนี้ยคือเราพยายามลดโกรธนะครับซึ่งทีมก็ขอแค่มีตัวลดโกรธนะครับผมแต่ไม่ต้องป้ามาฮิวก็ได้นะครับอย่างที่ผมพูดไปเพราะว่าเห็นไหมขนาดผมเมื่อกี้ยังยืนถึง9 turn ได้เลยนะผมว่าบางคนที่พลังมากกว่าผมหรือว่าน้อยกว่าผมนิดนึงนะฮะก็จะถึงประมาณ 8-9 turn ได้อยู่แล้วนะครับสบายมากๆนะฮะเพียงแค่คุณถึกกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะแค่ลดโกรธไม่ให้มันตีแรงๆก็สบายแล้วครับผม ต่อไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนเอาตัวละครอะไรดีครับผม จะเอา skin งินหรือว่าจะเอา พ่ออิจิโกะมาปลุกความสัมพันธ์ดีนะครับผมซึ่งผมพูดง่ายๆเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับเอา skin ครับผมคือแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเอา skin ดีที่สุดทำไมถึงบอก skin ดีที่สุดครับเพราะว่าพ่อมันเป็นตัวละครที่ สามารถมีให้สุ่มในเวล77ครับผม ในนี้ครับผมจะมีให้สุ่มนะครับเลเวล77นะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีให้แลกในอนาคตเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมแล้วก็จะมีให้แลกในอนาคตอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับแต่ skin งินเนี่ยมันไม่ค่อยมีให้แลกนะครับผมมันจะเหมือนเป็น limited หรือว่าจะเป็นของ rare เลยก็ว่าได้นะครับเพราะเซิร์ฟนอกนี่กว่าจะมาแต่ละตัวนี่คือว่าน้อยมากๆนะซึ่งตัวแรกนะครับผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นอิชิดะมั้งที่มี skin น่ะนั่นแหละประมาณนั้นทุกคน คืออย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับไอตัวพวกนี้ตัดทิ้งไปเลยครับไอสี่ตัวนี้ตัดทิ้งไปเลยเพราะมีให้สุ่มฟรีใช่ไหมแต่พ่ออิจิโกะมันก็เดี๋ยวก็จะมาให้สุ่มอีกรอบนึงแล้วก็จะมาให้แลกนะครับผมก็ไม่ต้องคิดแหละทุกคนยังไงก็ต้องเอาอันนี้แหละประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้อันนี้ก็คือต้องเติมแหละครับผมประมาณนั้นนะฮะโอเคถ้าชอบใจลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.
And you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better.